เพราะทางการคิดว่าเผ่ายักษ์คือภัยคุกคามจึงสั่งให้กองทัพซามูไรไปปราบเผ่ายักษ์ซะ หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดซามูไรก็ได้ปราบยักษ์ผู้แสนป่าเถื่อนลงได้และ เดี๋ยวนะ ข้าหยิบบทผิดมาหรือเปล่าเนี่ย เอาเถอะพูดสั้นๆก็คือความแค้นระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่ายักษ์ได้สิ้นสุดลง แล้วจากนั้นพวกเขาก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข เฮ้ยมันใช่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> การแสดงที่ดีมันต้องอย่างนี้แหละ
ใช่เลยลูกพี่
<laughs> ส่งเป็นแก๊ง Arataki ของเรา <laughs> ท่านผู้นำตระกูลที่หลังเวที
ใช่ ยอดเยี่ยมมากจริงๆ แต่น่าเสียดายที่สำนักเทนริวมาถึงน่ะ
จับพวกมันซะเฮ้ยเดี๋ยวฮะ